สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญผู้ประกอบการและนักออกแบบในสถานประกอบการ ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมกิจกรรมยกระดับเชียงใหม่ ด้วยนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่ออัปเดตเทรนด์ใหม่เสริมสร้างทักษะด้านการออกแบบ และรับคำปรึกษาเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมโอกาสในการจัดแสดงผลงาน ณ Creative Co-sharing Space บริเวณถนนท่าแพซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมกิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้ การพัฒนารูปแบบการผลิตฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมการให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกเฉพาะราย เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิมด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม และกิจกรรมสุดพิเศษ การสร้างเครือข่ายระหว่างผู้เข้าร่วมโครงการ สร้างการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนแนวคิด รวมทั้งช่องทางในการขยายธุรกิจ พร้อมทั้งจัดแสดงผลิตภัณฑ์ในโครงการ ณ พื้นที่ทำงานร่วมกันของคนรุ่นใหม่ บริเวณถนนท่าแพสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย